สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้นั้นไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลถึงจะได้ไม่ตกหล่นและก็จะได้รู้และทราบเป็นอย่างดีนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้าหรือว่าเหรียญในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบหมุนเวียนหรือว่าเป็นแบบที่ระลึกนะครับ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาอาจจะไม่ใช่หลักแสนหลักล้านนะครับ แต่ว่า ห้าพัน บาทก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทแบบปกติที่มีมูลค่าเพียงแค่สิบบาทนะครับ เวลาเราไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าถ้าขายได้เหรียญละ ห้าพัน บาทนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพตัวอย่างให้ชมนะครับ เหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าหรือว่าเหรียญชนิดราคาสิบบาทในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ ก็จะมีลักษณะดังภาพนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นแบบภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ยังไม่มีราคานะครับ เพราะเป็นเหรียญปกตินะครับ ส่วนในคลิปนี้นั้นเป็นเหรียญแบบพิเศษนะครับ ส่วนจะพิเศษแบบไหนนั้น พิเศษอยู่ที่ขอบของเหรียญนะครับ ปกติแล้วเหรียญชนิดราคาสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าหรือว่าในสมัยรัชกาลที่สิบไม่ว่าจะเป็นแบบหมุนเวียนหรือว่าแบบที่ระลึกนะครับ ขอบนั้นก็จะมีลักษณะเป็นขอบเฟียงหยักสลับเรียบนะครับ ขอบเฟียงหยักสลับเรียบนะครับ ปกติขอบเหรียญสิบบาทจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับ แต่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนั้นจะเป็นขอบเฟืองหยักรอบขอบเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ทางลูกศรสีเขียวนะครับ เป็นแบบขอบเฟียงหยักตลอดขอบเหรียญเลยนะครับ ที่มีราคาแพงเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ส่วนทางด้านล่างลูกศรสีเหลืองชี้อยู่นั้นนะครับ เป็นแบบปกติธรรมดานะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ซึ่งเป็นแบบปกติยังไม่มีราคานะครับ ก็มีการได้ค้นพบค้นเจอนะครับ แล้วก็พูดถึงกันเยอะพอสมควรนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้นั้นมีราคาแน่นอนนะครับ ถ้าสภาพใหม่ๆใส่วิ่งเลยนั้น ห้าพัน บาทได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพของเหรียญนั้นหย่อนสวยลงมาหน่อยนะครับ ราคาก็จะลดหลั่งลงมาตามสภาพของเหรียญนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนั้นจะตกลงพึงพอใจกันอีกทีนะครับสำหรับเรื่องราคาของเหรียญที่แท้จริงนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญชนิดราคาสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าหรือว่าในสมัยรัชกาลที่สิบไม่ว่าเป็นแบบหมุนเวียนหรือว่าเป็นแบบที่ระลึกนะครับ ก็ลองดูขอบของเหรียญหน่อยนะครับ ว่าเป็นขอบแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นขอบเฟืองหยักสลับเรียบเป็นแบบธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเฟืองหยักรอบทั้งขอบเหรียญเลยนะครับ ดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ มีราคานะครับ